สวัสดีครับท่านผู้ชม
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Run Around ครับ รายการที่จะพาคุณไปเที่ยวในอเมริกา วันนี้เราอยู่ที่ไซออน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 
เอ็กโค
<laughs> ท่านผู้ชมเห็นภูเขาทรงสุ่มไก่ไหมฮะ รูปเนี้ย ภูเขาเนี้ยไม่เห็นในอุทยานอื่นนะจ๊ะคุณพี่
จริงๆเนาะ
Zion National Park นะท่านผู้ชม
เป็นอุทยานแห่งชาติที่อยู่ใน Utah เป็นหนึ่งในห้าอุทยานที่ใหญ่ของ Utah เลยนะ
อืมว้าวอีกแล้วนะท่านผู้ชม แล้วโชคดีของเราที่วันนี้เพราะว่าเรามาจากอ่า Bryce Canyon เนาะเราได้ได้เข้าฝั่งนี้
อืม
ฝั่งนี้ที่มีรูปทรงภูเขาที่แปลกตานะคะท่านผู้ชม
ใช่แล้วทัศนียภาพก็สวยนะคะ คนที่เข้าทางทางฝั่งตะวันออกเนี่ยก็เท่ากับว่าได้ขับชมวิวไปด้วยเลย
ใช
เพราะคน่ที่เขาเข้าทางทางด้านทิศใต้อ่ะเขาก็จะต้องขับออกมาทางนี้เหมือนกันนะ เพื่อมาดูวิว
ใช่เพื่อเพื่อจะมาดูทางนี้
แล้วก็กลับไปอะไรเงี้ยแต่เราอ่ะเข้าทางนี้ก็คือได้ดูวิวไปด้วยเลย
อือหือ ใช่ ในคลิปนี้เราก็จะพาไปที่สำคัญที่สำคัญของ Zion National Park นะท่านผู้ชม ที่เรื่องชื่อของเขาก็คือ The Narrow นะท่านผู้ชม แล้วก็ River Walk
Riverside Walk นะคะ
Riverside Walk นะท่านผู้ชม
แล้วก็ Angel Landing
แล้วก็ Angel Landing ส่วน Angel Landing นั้นน่ะ เราจะเก็บไว้ในคลิปที่สองนะท่านผู้ชม เพราะว่า Zion National Park เนี่ยบอกเลยว่ามันกว้างใหญ่ไพศาลมากจริงๆนะ
ใช่ แล้วมันก็สวยมาก
อืม
เราไม่สามารถเก็บความสวยทุกอย่างไว้ได้ในคลิปเดียวนะคะเดี๋ยวจะยาวเกิน
อืมอัน อันนี้แม้ขนาดที่ เอ่อ พนักงานตัดหนังของเราเนี่ย หั่นแล้วหั่นอีกนะ <laughs> ท่านผู้ชม เขาก็
หันหันสี่ห้ารอบ
หั่นไม่รู้เท่าไหร่ เขาก็ยังวิดีโอนี้ก็ยังคงยาวอยู่นะท่านผู้ชม ขอกราบประทานอภัยด้วย
ก็ยาวนิดนึงไม่ได้ยาวมากนะคะ
แต่ก็เราก็อยากให้ท่านผู้ชมเก็บทุกรายละเอียดเหมือนเราอะท่านผู้ชม อันนี้จริงๆเราก็ถือว่าตัดเยอะอยู่นะ แต่ก็
เออ คือเรามันมีแต่ภาพสวยๆไง รับรองว่าไม่ผิดหวังนะคะ
อือหือ ใช่ อ่า ถ้าดูวิดีโอของเราก็เหมือนมานั่งอยู่ในรถนะท่านผู้ชม มากับเราเลยนะ
<laughs> ตอนนี้เราจะพาเข้าอุโมงค์นะคะ
<laughs> Zion National Park เนี่ยนะท่านผู้ชม เอ่อ เราคิดว่าเราจะกลับมาในอีกตอนซัมเมอร์หน้าเนาะ
ใช่เพราะว่า
เพราะว่า The Narrow รอบนี้ เพราะอะไรพี่
The Narrow อ่ะ ที่ทุกคนพูดถึงเนี่ย บางคนอาจจะไม่รู้จัก
อื ม
The Narrow มันก็คือเป็นทางเดินลุยน้ำ
อืม
ที่สองข้างเป็นหน้าผาสูงเลยอ่ะ เขาก็เลยเรียกตรงนี้ว่าเป็น
อืม
The Narrow
อ๋อ
แล้วน้ำระดับน้ำอ่ะบางทีท่วมถึงเอวท่วมถึงอก
อืม
เป็นบางช่วง เพราะฉะนั้นตอนนี้หน้าที่เรามาเนี่ยมันเป็นหน้าที่เข้าฤดูหนาวเนาะ
อืมมัน
น้ำมันก็ค่อนข้างเย็น
ใช่ มันหนาวมาก
ส่วนใหญ่คนที่มาเที่ยว The Narrow อ่ะเขาจะมาเช่าชุดเตรียมลุยน้ำเลย
อืม ใช่ค่ะท่านผู้ชม
ก็คือ อ่าจะเป็นกางเกงแบบน้ำไม่เข้าอ่ะ
อืม
แล้วก็เขาจะมีเช่าทั้งชุดเช่าทั้งไม้เท้าอะไรอย่างเงี้ยเลยนะ
อือหือ อ่าใน Zion National Park นะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมจะเห็นต้นไม้เยอะ แล้วก็แพะเยอะด้วยนะครับท่านผู้ชม เราเจอแพะครับ
เจอแพะตื่นเต้นกว่าเจอกวางอีกนะ
ใช่
<laughs> เพราะเราไม่เคยเจอ
คือสัตว์มันจะเยอะขึ้น เพราะว่าที่นี่มันอุดมสมบูรณ์นะคะท่านผู้ชม มีน้ำ มีต้นไม้มีหน้าผา
อืม
มีภูเขา มีทุกสิ่งทุกอย่าง ซึ่งเดิมๆของคลิปเราใน สิบ วันเนี้ย ก็บอกตามตรงว่าไกด์ของเราเนี่ยประทับใจไซออนมากที่สุดนะท่านผู้ชม
<laughs>
เพราะว่าชุ่มชื้นชุ่มฉ่ำ แล้วก็สัตว์ก็เยอะแยะมากมาย เดี๋ยวเราจะเอาสัตว์มาฝากตอนท้ายคลิปนะท่านผู้ชม เรียกว่าสัตว์โลกน่ารักนะ ต้องพูดให้ซอฟต์ลงนะ
ใช่แล้วสัตว์โลกน่ารัก
อืม แล้วก็โปรแกรมเราวันนี้เป็นยังไงบ้างคะคุณพี่ เราจะไปที่ไหนก่อน
เราจะไป The Narrow ก่อนเลยวันนี้
โดยการที่ตอนนี้เรากำลังจะขับรถดิ่งไปที่ Visitor Center นะท่านผู้ชม
ใช่แล้วค่ะ
ทำไมต้องไปตรงนั้นครับคุณพี่
เพราะว่า Zion National Park เนี่ยจุดสำคัญสำคัญเนี่ยมันอยู่บนถนนที่เรียกว่า Scenic Drive หมดเลย ซึ่งถนนเส้นเนี้ยเขาไม่อนุญาตให้รถยนต์ส่วนตัวเข้านะคะทุกคนต้องนั่ง
อื
shuttle bus เข้าไป
ม
แล้ว shuttle bus ก็จะสตาร์ทที่
อืม
Visitor Center เท่านั้น
อืม เป็นอย่างนี้นี่เองนะคะท่านผู้ชม แต่ก็เป็นเรื่องที่ดีนะคุณพี่ เอ่อ ดูวิวข้างทางก่อนไหมจ๊ะ สวยจังเลยจ้ะ อ่า เป็นต้นนะคะคุณผู้ชม อันนี้ก็คือขอวาร์ปเข้ามาเรื่องทางเข้าตรงนี้ก่อน ทางเข้าตรงนี้มันก็จะเป็นทางซิกแซกลงไปนะคุณพี่ ใช่ไหม
ใช่เพราะว่าเทียบกับว่าเราอยู่บนภูเขาสูงอะตอนนี้ต้องไต่ระดับลงไป
อืม
ถนนมันก็จะเลยจะ
จะวน
เลี้ยวไปเลี้ยวมาอยู่ที่วิวตรงนี้แหละ
ใช่ท่านผู้ชม
เราก็จะเห็นอ่าภูเขาที่กำลังจะเป็นอาร์ชในอนาคตทางซ้ายมือนั่นนะให่ญ่มาก
อ่าใช อืม เป็นหน้าต่างบานยักษ์ใหญ่ๆอยู่ตรงนั้น
เนี่ยเขาก็จะมีทำเป็นที่จอดรถให้คนน่ะจอดรถไปถ่ายรูป
อืม ใช่ ถ้าคนที่ชอบ hiking นะท่านผู้ชมตลอดทางเนี่ยสามารถที่จะ จอดรถ ถ้าเขามีทางให้จอดรถเนาะ
อืม
ก็สามารถจอดแล้วก็เดิน hiking ได้เลยท่านผู้ชม
ไซออนมีจุดเดิน hiking เยอะมาก แม้กระทั่งตรง Visitor Center ก็มีจุด hiking นะ
ใช่ใช่
คือสามารถเดินเลียบไอ้เอ่อลำธารตรง Visitor Center ได้เลยอะซึ่งเป็นทางเดินง่ายๆด้วย
อือฮึ ทุกจุด เป็นเป็นอุทยานที่แทบไม่ต้องไปหาที่เดินดูเลยอะพี่ คือหมายถึงว่าแวะตรงไหนก็ได้เลยอะ
อืม ใช่คือรถไปถึงอะเนาะ
อือฮึรถมันไปถึง ดีมากจริงๆนะท่านผู้ชมที่แห่งนี้ เป็นต้น เดี๋ยวว่าแต่เราจะไปที่ Visitor Center เพื่อขึ้น Shuttle Bus นะคะท่านผู้ชม ไอ้ Shuttle Bus เนี่ยในฤดูจริงๆมาฤดูนี้ค่อนข้างจะดีนะพี่ว่าไหม เพราะว่าในฤดูที่มี snow อ่ะในฤดูที่มีหิมะ
อืม
Shuttle Bus ก็จะไม่วิ่ง และบางจุด The Narrow นี่เข้าไม่ได้ เพราะเป็นอะไรหิมะ
หิมะ <chuckles>
นั่นนะครับ <laughs>
คือถ้าเที่ยวอุทยานแห่งชาติอ่ะจะมีปัญหาเรื่องช่วงหน้าหนาวนี่แหละ เพราะว่าบางที่อ่ะเขาจะปิดบางโซนที่หิมะตกแล้วอันตราย
อืม อืม ใช่สวยมากจริงนะพี่ดูสิแปลกตาไปเลยเนาะพอมีต้นไม้ขึ้นมาเนี่ย
อืม
เก้าวันที่ผ่านมาแห้งเชียว
<laughs> เห็นแต่ภูเขาหิน
เห็นแต่ภูเขาหินนะผู้ชมอ่าถึง Visitor Center แล้วท่านผู้ชมตอนนี้เรากำลังจะเดินมาขึ้น
Shuttle Bus นะคะ
เอ่อปอนะฮะท่านผู้ชมใช่ไหมเขายังเรียกปออยู่เนาะ
มันไม่มีแอร์ <laughs> เรียกปออะไร
<laughs> คิดถึงเมืองไทยไงพี่ขึ้นรถเมล์
Shuttle Bus ก็จะมีจุด stop เก้าจุด แต่ว่าตอนนี้ปิดไปสามจุดนะ
บางจุดก็ปิดเนาะ อืม
น่าจะเป็นเพราะโควิดอะ
อืม
แล้วทุกคนที่ขึ้นไปทุกคนก็ต้องสวมหน้ากากนะคะ
อืมอืมใช่รถ shuttle bus นี่มีตลอดนะท่านผู้ชมไม่ไม่ได้รอนานเลย
อืม เป็นแบบพ่วงเนาะ
อืมเป็นแบบพ่วง
พ่วงสองตอน
พ่วงสองตอน
แต่เขาจะให้ทุกคนขึ้น ขึ้นคันหลังก่อน
หนาวไม่หนาวดูการแต่งตัวของไกด์นะท่านผู้ชม หนาแน่นมาก
หนาวค่ะ
มันหนาวอะท่านผู้ชมเห็นแดดจัดๆอย่างเงี้ยหนาวนะ
อืม อันนี้เป็นทางเข้าของ Scenic Drive นะ
อืม
ปกติอ่ะมันจะมีป้าย Shuttle Bus ป้ายแรกคนเขาก็จะมาขึ้นกันเหมือนกัน
อืม
คือก็จอดรถแถวเนี้ยแล้วเขาเขาก็มาขึ้นแต่ตอนนี้เขาเปลี่ยนระบบใหม่หมดเลย
อืม
เขาก็
ปิดจุดแรกไปนะฮะ
ตอนนี้ป้ายนี้ก็ ปิดนะคะ ทุกคนต้องไปขึ้นที่ Visitor Center
เอาแล้วคนที่รอป้ายนี้ทำไงพี่เดินไป next station ใช่ไหม เพราะเขาไม่จอดให้
แล้วแต่
<laughs>
จะกลับขึ้นรถไปหรืออะไรแล้วแต่
อืมเป็น
เส้นนี้ข้างทางก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เพราะว่ามันจะเป็นถนนที่เลียบกับแม่น้ำ
อื้อหือสวยนะพี่เนาะบรรยากาศมันต่างเลยอะ
อืม
นี่อยากให้ท่านผู้ชมได้กลิ่นมากเลยอะกลิ่นดินนะท่านผู้ชมกลิ่นธรรมชาติมันหอมมากเลยนะ
อืม
ตอนที่นั่งอยู่ในรถอะ
ใช่นะ
หอมทะลุหน้ากากเข้ามาเลยกลิ่นไอของธรรมชาติอะค่ะท่านผู้ชม
ถนนเส้นนี้ก็จะคดเคี้ยวไปตามแม่น้ำเลยนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มมีใบไม้เปลี่ยนสี เป็นสีสันให้ฤดูนี้เนาะ
อือหือ The Narrow เนี่ยรับรองเลย summer เนี่ยจะจะเศร้าซุดมาเลยครับคุณพี่ <laughs> ชุดเดินป่าเนี่ย
<laughs> เราต้องพร้อมเลยนะ
จะพร้อมไหมครับ ค่าเช่าชุดแพงไหมครับคุณพี่
ก็ประมาณห้าสิบเหรียญอะ
อืม เดี๋ยวตอนเราไปเดิน The Narrow เราก็จะเห็นคนใส่ชุดที่จะพร้อมลุยน้ำไปนะคะบางคนก็สู้ความหนาวนะคะท่านผู้ชมเขาก็จะเช่าชุดเดินลุยเข้าไปอยู่ดี
อืม ใช่ ถ้าคนเดินหน้านี้จะดีหน่อยคือน้ำมันจะไม่สูงไง
อืมอืมก็จริงเนาะ
แต่ก็น้ำก็มีความเย็นน่ะ เพราะฉะนั้นเช่าชุดจะดีกว่า เนี่ยวิวทิวทัศน์ข้างในเป็นแบบเนี้ยสวยเนาะ
มากท่านผู้ชม เจอน้อง
เห็นไหมคะว่าตัดภาพไม่ได้เลย
<laughs> วิดีโอยาวนิดนึงนะท่านผู้ชม แต่ก็อยากให้เห็นจริงๆเนาะ
อืม เดี๋ยวเราก็จะลงเอ่อ shuttle bus แล้วก็เริ่มลงเดิน hiking เนาะ อันนี้ก็เป็นทางเข้าของ Riverside Walk
ว้าวนึกว่าอยู่ต่างประเทศ
ก็ต่างประเทศจริงๆนะ
<laughs> เออใช่ตอนนี้ก็อยู่อเมริกา
<laughs> อันนี้ใบไม้เปลี่ยนสีแล้วนะคะ
เป็นคนจังหวัดเชียงรายไม่เคยมาต่างประเทศ
ทางเดิน Riverside Walk เนี่ยเป็นทางเดิน ถือเป็นเทรลที่ง่ายที่สุดของที่นี่ เพราะว่ามันเป็นทางราบ
ใช่ เพราะว่ามันเดินแบบกินลมชมดินนะท่านผู้ชม
วีลแชร์เข้ามาได้ด้วยนะ
ชมใช่ ใช่
สามารถเข็นรถเข็นคนพิการเข้ามาได้ระยะหนึ่งอะไกลเหมือนกันแต่ถ้าเดินไปกับของ
อือหือ
Riverside Walk จนถึงจุด The Narrow อะ
เกือบสี่กิโลนะพี่
ใช่ไปกลับก็เป็นการออกกำลังกายดีนะ
อืม
เพราะว่าวิวทิวทัศน์ข้างทางมันสวยเนาะนี่เขาก็ยืนดูกวางกันนะอะไร
อือหือ ใช่มันจะมีกวางมีนกอะไรให้ดูนะท่านผู้ชมระหว่างทางอ่ะ
อืม
คนก็จะทุกคนก็จะชอบหยุดหยุดหยุดแล้วก็ถ่ายรูปกันนะพี่
อืม ทางขวามือก็เป็นต้นเมเปิลเนาะ
สวยมาก
มันก็เลยเป็นสีส้มไงไม่งั้นก็คงมีแต่เขียวกับเหลืองอะ
อืม <laughs> สีมันสลับสลับกันสวยดีนะ
ก็เลยสีสัน ใช่ก็เลยเป็นสีสันอีก
อืม บรรยากาศมันดีมากจริงๆมันสามารถเดินแบบเรื่อยๆได้เลยอะพี่
อืมเดินชิลๆเลย
เดินใช่เดินไม่เหนื่อยเลย นั่นไงเด็กตัวเล็กๆเขาก็มาเดินค่ะ
อันนี้เป็นจุด เอ่อคดเคี้ยวของแม่น้ำอะเนาะ
อือหือ
อันนี้เป็นหน้าที่เอ่อเข้าฤดูหนาวเนาะน้ำก็เลยถือว่าระดับน้ำไม่เยอะนะเนี่ย
ใช่ระดับน้ำไม่เยอะค่ะท่านผู้ชมแต่ที่นี่ดีนะคะมีน้ำตลอดปี
อืม
ถ้าเป็นฤดูหิมะลงก็เป็นน้ำแข็งนะท่านผู้ชมก็ก็ถือว่าเป็นน้ำตลอดปีอะนะ
<laughs> ฟังดูมั่วๆพี่กน
<laughs> ไม่มั่ว
ที่นี่เขาดีตรงที่ว่า หน้าหนาวก็เป็นหิมะใช่ป่ะแล้วพอหิมะละลายก็
อืม
กลายเป็นน้ำ
อืมใช่ค่ะ
ไหลลงแม่น้ำ
อือฮึใช่ ยิ่งยิ่งข้างในมันต้นไม้มันยิ่งทึบขึ้นนะพี่
อืมมันชุ่มชื้นเนาะ
อือฮึใช่
ที่นี่เขาทำทางเดินไว้ดีมากเลยอะเนี่ย
อือฮึใช่
ถึงบอกว่าเอ่อรถเข็นคนพิการเนี่ยก็สามารถเข้ามาดูวิวได้เหมือนกัน
ใช่ อุทยานใน Utah นี่ก็ยังดีหน่อยนะพี่เราไม่เราไม่ต้องมาดิวกับหมีนะเวลาอืมมันมันไม่มีหมีก็ดีนิดนึงอ่ะ
อืม ใช่เราถามอย่างนี้เขาหัวเราะเลยนะ
<laughs> พี่ดูหน้าผาอันทางขวามือนะพี่
อันนี้เป็นจุดที่เราเห็นอาร์ชเนาะ
ใช่มันเหมือนกับ
กำลังจะเป็นอาร์ช
อืมถ้าท่านผู้ชมสังเกตหน้าผาดีๆนะคะที่นี่ก็คือน้ำจะซึมออกจากหน้าผามาเลยนะ
อืม
เนี่ยน้ำก็จะซึมออกจากหน้าผาตลอดทางเหมือนกันนะฝั่งขวามือนะท่านผู้ชมเพราะฝั่งซ้ายของเราก็จะเป็นลำธาร
อืม
สวยจัง โหดีเนี่ยที่มา
สวยมากๆเลย
สวยจริงๆเลย หันกลับไปมองทางน้ำ
อืม
สวยสวย
อันนี้เป็นทางโค้ง แม่น้ำเลี้ยวโค้ง เราก็จะมีวิวสองฝั่ง ตามพื้นน่ะมันจะมีน้ำซึมตลอดเนาะมันก็คือน้ำที่ไหลมาจากหน้าผา
มันไหลมาจากมัน ใช่นะคะ ถือว่าเป็นน้ำสะอาดนะพี่มันผ่านหินหลายชั้นมากเลยหน้าผานี่แบบสูงชะลูดเลย
อืม มันมาตามรอยแตกของหน้าผาแปลกเนาะ
อืม
มันไม่ได้มาจากยอดเขาอะไรเงี้ย
น้ำซึมลงหินสักวันหินก็กร่อนนะพี่
ฤดูนี้ถือว่าคนนักท่องเที่ยวน้อยเนาะ
น้องว่าอาจจะเป็นเพราะโควิดด้วยก็ได้นะพี่
อืมก็เป็นได้
มันถึง อืมอาจจะเป็นไปได้หลายอย่างได้ข่าวว่าไซออนเนี่ยมัน busy มากนะพี่เป็นอุทยานต้นๆที่ busy อ่ะ
อืม แต่ถ้าช่วง summer น่าจะ busy อ่ะเพราะว่าคนเขาก็จะมาเที่ยว
อือฮึ
The Narrow เยอะอ่ะ
ใช่
เห็นบอกว่าใน The Narrow คนเป็นร้อยร้อยอ่ะ
อือฮึ พอมาเที่ยวตอนคนแน่นๆบรรยากาศมันก็อีกแบบหนึ่งนะท่านผู้ชม
อืม
นี่สบายอกสบายใจมาเดิน
เนี่ยดูความครึ้มของต้นไม้อ่ะชอบมากเลยเนาะ
อืม ใช่ลมตีหน้า มีความสุขมาก สายลมพลิ้วไหว
ตัวอย่างชุดที่ลุยน้ำเนี่ยจะเป็นแบบนี้ค่ะ
อ๋อ ลุงเปลี่ยนใจไหมฮะ
<laughs>
อันเนี้ยตอนแรกเราคิดว่าเราจะไม่มาไซออนด้วยซ้ำนะพี่เนาะ
ใช่ เพราะว่า
เราเหนื่อยแล้วเนาะ
อืม
มันเก้าวันแล้วอะที่เราไปเดิน hiking ทุกวัน
ใช่ ตอนแรกจะ ขับรถกลับบ้านเลยดีกว่า
อืมใช่แต่แต่ก็ได้ยินเขาบอกว่าถ้ามาที่ Utah แล้วถ้าเราพลาดไซออนนี่ก็คือถือว่าเราพลาดมากๆอะไรแบบเนี้ย
อืม
ก็คุ้มจริงๆนะท่านผู้ชมที่ได้มายืนตรงนี้
เนาะดีใจที่เราตัดสินใจมา
ใช่ค่ะ ขอบคุณแรงสนับสนุนของท่านผู้ชมนะ <laughs> ไม่เกี่ยว
<laughs> เมื่อไหร่
<laughs> เมื่อไหร่ <laughs> น้ำมันสีฟ้าฟ้าพี่
อืม แปลกเนาะ
อืมน้ำที่นี่เหมือนเขียวมรกตอ้ามันมีอะไรนะ
อ๋อ Emerald Pool
เออนั่นแหละ <laughs> สระอมฤตนะท่านผู้ชม
มันจะมีอีกจุดหนึ่งที่เป็นจุดท่องเที่ยวของที่นี่คือ Emerald Pool
สีน้ำมันก็คงประมาณนี้แหละค่ะพี่
ใช่
ดูสิ
แต่เอาไว้ summer นะคะ แปะ เขาแปะไว้ก่อน
เดี๋ยวมาใหม่นะท่านผู้ชม
อืม
อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ นะครับ
จะได้ไม่พลาด
จะได้ไม่พลาดและจะได้มาด้วยกัน
อันเนี้ยก็คือ
ทางเข้า
จุดเริ่มต้นทางเข้าของ The Narrow แล้ว
เนี่ยท่านผู้ชม
เนี่ยเขาแต่งตัวแบบเนี้ยค่ะ มัน มันเป็นชุดหมีอ่ะ คือน้ำไม่เข้าอ่ะ
ใช่ น้ำไม่เข้าท่านผู้ชมไม่เข้ารองเท้าด้วยนะท่านผู้ชมคือแบบกันน้ำอ่ะไม่ใช่ว่าไม่เข้ารองเท้าเขาเรียกว่ากันเป็นชุดกันน้ำทั้งรองเท้าทั้ง
ทั้งรองเท้าทั้งถุงเท้า
เดินกลับแล้วท่านผู้ชมเพราะเราไม่ได้เศร้าสุด
อันนี้เราก็เก็บตกวิวแถวนี้ไปก่อน
ใช่ครับท่านผู้ชม
มีก้อนหินสีแดงด้วย
หินมันสวยมากพี่หินในน้ำอ่ะ เนียนมาก
อืม เนี่ยวิวตรงนี้สวยเลย
อืมวิวตรงนี้สวย
นี่ขนาดไม่ใช่หน้าน้ำเนาะ
จริง
น้ำก็แรงนะเนี่ย
เนาะหน้าร้อนนะน่าจะต้องเช่าชุดคลุมหัว
เออ ต้องเช่าแบบทั้งเสื้อทั้งเกงอ่ะพร้อม
ที่ดูคลาสสิกมากเลย
ให้น้ำสูงระดับอก
ขาเดินออกก็สวยนะพี่ อันนี้เราเดินกลับแล้วนะ เนาะ
ใช่ค่ะเดินกลับสวยสวยทั้งไปและกลับเลยตรงเนี้ย
อืม ใช่
แต่ที่นี่นะเสียดายอย่างเดียวอ่ะมันไม่มีจุดขาย snack ของกินเล่นขายน้ำเนาะ
อืมใช่
ตู้กดน้ำบางทีเราก็อยากได้น้ำอัดลมบ้างอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
เพราะแต่ละจุดมันก็ไกลกันมากนะพี่ แต่รู้สึกว่าที่นี่เขาจะเปิดแค่เดอะลอดใช่ไหม ที่ขายน้ำขายอะไรอะ
ใช่
จุดเดียว
แล้วถ้าเหมือนได้ยินไม่ผิดนะเหมือนที่เนี่ยเขาก็จะค่อนข้าง anti พลาสติกด้วยแหละเขาก็เลยอาจจะไม่ขายพวกน้ำขวดไง
อืม อือฮึ
เขาก็จะให้ทุกคนน่ะหิ้วกระป๋องน้ำแล้วมาเติมน้ำกันเอง
ใช่ แต่ตามตามจุดที่ shuttle bus หยุดนะคะท่านผู้ชมหมายถึงตามเขาเรียกว่าอะไรตาม hub แต่ละจุดจะมีที่กดน้ำให้เรานะท่านผู้ชมเราก็เอากระป๋องมากรอกเอง
อืม ใช่
ขาดน้ำไม่ได้เลยท่านผู้ชม ถึงแม้จะมีลำธารแบบนี้น้ำดื่มเราก็ต้องพก
สำคัญมาก
สำคัญมากๆท่านผู้ชม เราดูน้ำกันลงลง
ดูสิน้ำเป็นสีเขียวเนาะ
อือฮึ
Emerald Pool ก็น่าจะสีนี้เนาะ
ใช่ สัญญาเลยท่านผู้ชมว่าเราจะมาเก็บไซออนในซัมเมอร์ถัดไปนะท่านผู้ชม
อืม
Emerald Pool ถ้าแปลเป็นไทยก็คงเป็นสระมรกตอะค่ะคุณพี่
ใช่แล้ว
ว้าว
ดูดูต้นนั้นสิสวยเนาะ
อือฮึ
สูงเด่น
<laughs>
ถ้าจะเดิน The Narrow จริงๆนะ ก็ต้องมีร่างกายแข็งแรงเหมือนกันนะเพราะว่ามันเป็นการเดินลุยน้ำที่พื้นน่ะ
ใช่ครับท่านผู้ชม <coughs>
ไม่ใช่พื้นราบอ่ะ มันจะมีก้อนหินมีอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
ต้องทรงตัวดีๆเลยถึงบอกว่าต้องมีไม้เท้าเวลาเดิน
ใช่
The Narrow ด้วย
ไม้เท้าไม่ใช่ไม้เท้าเหมือนที่เราใช้นะท่านผู้ชมจะเป็นไม้อีกอย่างหนึ่งซึ่งยาวกว่าไม้เท้าที่ยาวกว่าเนาะที่มากับชุดเช่า
อืม ใช่
อือฮึ
แล้วระยะทางเดินใน The Narrow เนี่ย ไปกลับเนี่ยยาวถึง สิบห้า กิโลเลยอะ
ใช้เวลา ทั้งวันเลย
ใช้เวลาอืม
ทั้งวันเลยจริงๆสิบห้ากิโลเมตรแล้วต้องลุยน้ำด้วยเพราะฉะนั้นไม่ธรรมดาค่ะท่านผู้ชม
เพราะฉะนั้น ใช่ต้องมีความพร้อม
ต้องฟิตร่างกายนิดนึงนะ ก็เหมือนคลิปถัดไปของเราเนาะซึ่งเราจะพาไป Angel Landing อันนั้นก็ท่านผู้ชมต้องประเมินร่างกายด้วยนะ
ใช่
เพราะถึงขนาดว่า Angel Landing เนี่ยเขาถึงขั้นว่าจะออก permit ให้คนขึ้นไปเนาะ
ปีนี้เขาเริ่มแล้ว ก็คือว่าใครที่อยากจะไปขึ้น Angel Landing เนี่ย ตอนนี้จะต้องเข้าไป apply เข้าไปเอ่อยื่นขอกรอกใบสมัครในเว็บไซต์ของอุทยานแห่งชาติ
กรอกใบสมัคร
ใส่รายละเอียดลงไปแล้วเขาจะจับฉลาก
อือหือ
เขาจะไม่ให้ทุกคนใครอยากขึ้นก็ขึ้นได้อีกแล้ว
อือหือ
เพราะว่ามันมี คนตกเขา
อือหือใช่
เกิดขึ้นหลายครั้งไง เขาก็เลย เอ่อ มีการเรียกร้องไงว่าทำไมถึงไม่จำกัดคนขึ้น
อือหือ นั่นแหละท่านผู้ชมแล้วก็ Angel Landing เนี่ยจะเป็นอย่างไรนั้นขอเก็บไว้ให้ท่านผู้ชมดูในคลิปถัดไปนะฮะท่านผู้ชม ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ Run Around นะท่านผู้ชมแล้วก็อย่าลืมติดตามเรานะในวิดีโอถัดไปและวิดีโออื่นๆด้วยครับท่านใดที่ยังไม่ได้ชมวิดีโอเก่าๆของเราก็ขอให้แวะเข้าไปดูด้วยนะครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอดีๆให้ท่านผู้ชมต่อไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ The Narrow และ Riverside Walk เราสองคนต้องลาไปก่อนนะครับ
เราก็ฝากรูปสัตว์โลกน่ารักไว้ที่ท้ายคลิปนะคะ
ใช่ครับท่านผู้ชมเหมือนที่กล่าวไว้ข้างต้นไม่มีผิดเลยครับ ลาไปก่อนนะท่านผู้ชมบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณเขาว่าไง
ไปรอบนึง